การเลือกตั้งปีนี้ถือว่าดุเดือดมากๆ มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ เรื่องของการนับคะแนนความโปร่งใสจึงเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพราะฉะนั้นฮะทางกกต.เขาก็เลยออกมาชี้แจง 8 ขั้นตอนการนับคะแนนแล้วก็ประกาศผลด้วย ประชาชนทุกคนจะมีส่วนร่วมกับการนับคะแนนครั้งนี้นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังครับ กกต.ก็ได้ออกมาชี้แจง 8 ขั้นตอนนะครับการนับคะแนนนะฮะขั้นตอนแรกก็คือคูหาเนี่ยเขาจะปิดตอน 5 โมงเย็นนะครับใครที่มาแสดงตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองก่อน 5 โมงเย็นสามารถลงคะแนนได้ถึงแม้ว่ามันจะเลย 5 โมงเย็นไปแล้วแต่ถ้ามาแสดงตัวตนก่อนสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองได้นะครับส่วนใครที่มาหลังจาก 5 โมงหมดสิทธิ์ทันทีครับหลังจากที่คนลงคะแนนเสียงคนสุดท้ายหย่อนบัตรลงหีบเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทางกปน.หรือว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาจะประกาศปิดการนับคะแนนเสียงทันทีครับก็จะมีการลงลายมือชื่อในป้ายนะฮะเพื่อปิดการนับคะแนนแล้วก็นำแผ่นป้ายนั้นเนี่ยไปปิดหีบใส่บัตรครับผมขั้นตอนที่2ครับทางกปน.นะครับเขาจะตรวจสอบจำนวนบัตรเลือกตั้งครับว่าจำนวนที่ใช้ไปกับจำนวนที่เหลืออยู่เนี่ยพอนำมารวมกันแล้วเท่ากับจำนวนที่รับมาหรือเปล่าถ้าเท่ากันทางกปน.ก็จะมีการลงรายชื่อนะฮะตรวจสอบความสมบูรณ์ให้เรียบร้อยแต่ถ้ามันเกิดกรณีที่บัตรมันไม่เท่าเดิมจะทำยังไงกปน.จำเป็นต้องทำรายงานส่งให้ทางกกต.ครับเพื่อให้เกิดการตรวจสอบนั่นเองขั้นตอนที่3ครับกปน.จะเปิดหีบเลือกตั้งต่อหน้าประชาชนที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนั้นๆนะฮะเพื่อนับคะแนนเสียงขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าประชาชนทุกคนที่ประจำอยู่หน่วยเขตเลือกตั้งนั้นๆจะสามารถตรวจสอบแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ได้นั่นเองนะครับกปน.จะต้องนับคะแนนเสียงอย่างโปร่งใสและจะต้องไม่ถ่วงเวลานะครับผม ขั้นตอนที่4นะฮะหลังจากที่กปน.นับคะแนนเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะรวบรวมแล้วก็สรุปเขียนรายงานนะฮะสรุปคะแนนในเขตเลือกตั้งนั้นๆแล้วนำไปปิดไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งให้กับพวกเราทุกคนตรวจสอบได้ครับขั้นตอนที่5ครับกปน.แล้วก็รปภ.ประจำเขตเลือกตั้งนั้นๆนะฮะจะต้องรวบรวมคะแนนและก็ส่งให้กับกกต.ประจำเขตเลือกตั้งนั้นครับขั้นตอนที่6นะครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตนั้นได้รับผลคะแนนเรียบร้อยแล้วจะต้องทำการตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะเอาให้แบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยโปร่งใสที่สุดเลยหลังจากนั้นลงรายชื่อเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานครับขั้นตอนที่7นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตต่างๆรวบรวมคะแนนและก็ส่งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดครับขั้นตอนที่8ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดต่างๆได้ผลคะแนนครบทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วต้องส่งผลคะแนนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อที่จะประกาศผลต่อไปครับ และนี่ก็คือ 8 ขั้นตอนครับที่ทางกกต.ออกมาชี้แจงให้พวกเราทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะโปร่งใสอย่างแน่นอนนะครับส่วนคำว่ากกต.หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับผมก็คือองค์กรอิสระหลายคนน่าจะคุ้นหูดีอยู่แล้วนะครับหน้าที่หลักๆของเขาก็คือการจัดตั้งให้มีการเลือกตั้งครับดำเนินการเลือกตั้งอย่างถูกต้องอย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นั่นเองกปน.หรือว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับมาจากการที่ถูกแต่งตั้งครับจากผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้ง9 คนด้วยกันที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตนั้นนะครับส่วนหน้าที่หลักๆเลยของกปน.ก็คือ จัดเตรียมหน่วยเลือกตั้งครับผมตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบถ้วนรวมไปถึงดำเนินการบริการผู้ที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ และที่สำคัญคือรวบรวมคะแนนนับคะแนนแล้วก็ประกาศผลรวมทั้งส่งผลคะแนนให้กับทางกกตด้วยครับส่วนการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการย้ำเลยนะครับว่าไม่เป็นทางการกกตเนี่ยก็ได้มีการจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้พวกเราทุกคนสามารถเกาะติดทุกคะแนนเสียงของพวกเราได้ครับโดยให้ทางกปนหลังจากที่นับคะแนนเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นนับคะแนนเนี่ยไปติดหน้าหน่วยเลือกตั้งครับและหลังจากนั้นให้ทางกปนส่งผลรวมคะแนนทั้งหมดให้ทางกกตครับเพื่อกรอกข้อมูลลงระบบ ECT Report นะครับนอกจากนี้ฮะอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดคือพวกเราทุกคนสามารถติดตาม แล้วก็เกาะติดสถานการณ์การนับคะแนนเสียงจากสื่อหลักที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง Spring News ก็ได้เช่นกันครับและแน่นอนนะฮะว่าถ้ามีการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการเมืองนะครับเดี๋ยวคิวจะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังอย่างแน่นอน ถ้าอยากเห็นเมืองไทยดีขึ้น อย่าลืมติดตามข่าวได้กับ Spring News นะครับอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ของเราด้วยครับ